ไฮโซน้ำฟ้า Feora โดนเมาส์สนั่นดังแรงเบียดม่านฟ้ากระแส drop ฟุ้งชิมลางเล่นละคร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงรายงานตัวอีกแล้วจ้า เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจไฮโซสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนค่ะในช่วงปีนี้สำหรับไฮโซน้ำฟ้าประภัสราดิศกุล หลังจากเปิดตัว grand opening ผลิตภัณฑ์ความสวยความงามภายใต้แบรนด์ Feora Thailand อย่างยิ่งใหญ่อลังการกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดูเหมือนว่างานนี้เนี่ยเจ้าตัวจะฮอตจนฉุดไม่อยู่ค่ะ ถึงขนาดโดนเมาส์ว่าฮอตแรงแซงหน้าไฮโซม่านฟ้าไปซะแล้วล่ะค่ะ แถมงานนี้เนี่ยยังแอบรู้มาด้วยล่ะค่ะว่าไฮโซน้ำฟ้าเนี่ยเริ่มมีงานในวงการบันเทิงติดต่อทาบทามเข้ามา ก็แหมทั้งสวยรวยเก่งแบบนี้เนี่ยใครๆก็อยากตามจีบไปร่วมงานด้วยเป็นเรื่องธรรมดาจ้า ล่าสุดส้มซ่ามีโอกาสเจอตัวไฮโซน้ำฟ้าที่งาน เอส เอ็ม อี สร้างอาชีพอวอร์ดครั้งที่ สาม รางวัลอันยิ่งใหญ่ของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่าได้รับรางวัลนักธุรกิจดาวรุ่งบอกว่า Feora เนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเกิดจากความรักในลูกค้าที่ใช้สินค้า ส่วนที่มีข่าวเมาส์มาว่าเจ้าตัวเนี่ยเบียดแซงหน้าไฮโซม่านฟ้าจนทำให้อีกฝ่ายในกระแส drop นั้นเนี่ยไฮโซน้ำฟ้าบอกว่ารู้สึกขำๆกับข่าวที่เขาเมาส์เมาส์กันจ้า บอกว่าต่างคนต่างจิตต่างใจต่างความคิดตอนนี้เนี่ยขอโฟกัสเรื่องธุรกิจจะดีกว่า ฟุ้งว่าตอนนี้เนี่ยมีคนติดต่อทาบทามเข้ามาให้รับงานในวงการบันเทิง ชิมลางเล่นละครรีเมคเรื่องแรกค่ะ น้ำเซาะทรายของวิกหมอชิต โดยเรื่องนี้เนี่ยได้เป็นนักแสดงรับเชิญ เจ้าตัวยังแอบเปรยๆให้ฟังด้วยล่ะค่ะว่าเร็วๆนี้เนี่ยถ้าเกิดยอดขายแตะพันล้านเมื่อไหร่เนี่ยจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากไฮโซน้ำฟ้าพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ค่ะ ก็น้ำฟ้ารับในสาขานักธุรกิจดาวรุ่งอะค่ะ เพราะว่าเราเราเพิ่งทำมากันแค่หนึ่งปีกว่าๆเหมือนอยู่มานาน ใช่ไหมคะ จริงๆแบรนด์เราเป็นแบรนด์น้องใหม่ แบรนด์เราเป็นเป็นแบรนด์เล็กๆอะค่ะ สิ่งที่มันทำให้ประสบความสำเร็จก็คือ มันเกิดจากความรักอะค่ะ เราเรารักในตัวแทนรักในลูกค้าของเราจริงๆที่ที่เขาเอ่อใช้สินค้าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะเราสร้างสร้างคนตั้งแต่คนที่เขาไม่ไม่มีเงินเลย จนทุกวันนี้เอ่อมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนก็หลายคน แล้วก็เราสอนสอนเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ที่เราทำอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเราจะเน้นในการสอนเขาแล้วก็สร้างให้เขาให้มันเป็นอาชีพจริงๆอะค่ะ จริงๆไม่หรอกค่ะ ฟ้าทำธุรกิจฟ้าไม่ได้มอง เอ้ยไม่ไม่ได้มองว่าเอ้ยจะต้องคนนู้นจะมองว่าเป็นไฮโซหรืออะไรไม่ เพราะว่าเราก็บอกตรงคือเราก็ไม่ได้เป็นไฮโซหรืออะไรทั้งนั้น แล้วก็เป็นคนที่ทำงานทำธุรกิจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็หวังดีกับคนที่อยู่ในบริษัทเราอะไรเงี้ยค่ะ ตัวแทนของเราอะไรเงี้ยจริงๆค่ะก็จริงๆตอนนี้ก็ก็ก็มีละคร แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าแบบว่าไม่ได้เป็นเมนของ ตัวเรื่องหลักอะไรเงี้ยค่ะแค่แบบรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่องช่องน้อยสีเลย
ยากมากบอกเลยว่าเขาคนที่เขาทำทำงานหน้ากล้องอะนะคะเขามีความอดทนสูงมากค่ะต้องต้องยอมรับตรงนี้จริงๆโปรเจกต์ใช่ไหมคะหมายถึงว่างาน
ใช
งานใหญ่หรือ่ว่าเป็นโปรเจกต์อ๋อมีค่ะเมื่อไหร่ที่ถึงพันล้านก็มี
ใช่ติ้ง
<laughs> ก็หลักร้อยแล้วกันหลักร้อยแล้วกันอย่าให้พูดเยอะ
แต่ถ้ามีงานนี่ก็คือใช่เลยใช่ไหมคะ เออ
ค่ะ คือก็เนี่ยแหละค่ะเร่งเร่งสุดฝีมือเหมือนกัน <laughs> ค่ะอยากอยากให้คือจริงๆแล้วในงาน Grand Opening อะค่ะเราเราได้มีการเปิดโครงการใหญ่โครงการหนึ่งด้วยอะค่ะที่ที่เป็นการโครงเอ่อเป็นโครงการสร้างอาชีพให้กับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราคิดว่าโครงการนี้เนี่ยมันจะทำให้กับทำประโยชน์ให้กับคนอื่นอะที่ที่เขาไม่มีไม่มีทุนในการที่จะทำอาชีพเอ่ออยากจะขายของอะไรเงี้ยจริงๆอะค่ะมันมันอาจจะทำให้คนอื่นได้ได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำขึ้นมาเนี่ยนะคะคือประกาศไปแล้วนะคะเป็นเอ่อเราร่วมกับมูลนิธิในการที่จะสร้างอาชีพให้กับคนไทยทั่วประเทศเลยค่ะเราทุ่มงบประมาณตรงนี้ประมาณสิบล้านกว่าบาท นะคะโดยการที่เราให้เอ่อคุณเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแทนโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะแล้วก็คุณเนี่ยเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำงานการทำงานของเราเนี่ยก็คือการใช้อินเทอร์เน็ต Facebook ออนไลน์ทุกอย่างที่มีซึ่งทุกๆคนเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่เป็นประจำวันอยู่แล้ว Facebook Instagram อะไรเงี้ยถูกไหมคะค่ะเอาตรงนั้นนะคะเข้ามาทำให้ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเขาดีกว่าเพราะว่าบางคนก็ใช้ Facebook แล้วบางคนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ถ้าเผื่อใช้แล้วมันทำให้มันเป็นอาชีพอีกอันหนึ่งได้เนี่ยมันมันถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีกับสำหรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเป็นว่าก็ติดตามกันได้ค่ะ กับอีกหนึ่งบทบาทการแสดงของไฮโซน้ำฟ้าค่ะ ในละครรีเมคน้ำเสาะทรายค่ะก็แหมทั้งสวยรวยเก่งมากความสามารถแบบนี้เนี่ยใครๆก็อยากตามจีบให้ไปร่วมงานด้วยค่ะ